กินข้าวกับอะไรนะ ไก่ทอด ข้าวไก่ทอด วันนี้มีกี่ตัว นี่ อีกตัวหนึ่ง นู่นอีก
แล้วไอ้ไอ้ดำตัวนั้นไปไหน
อีกตัวหนึ่งไปไหน สี่ตัว ใครกินก่อนก็ไปแย่งคนอื่นต่อ
คิดว่า มันน่าจะแบ่ง อ่ะคิดดู
อันนี้ชามหาย
นี่แต่เก็บ คาบจานตัวเองไง
กินแล้วไม่เก็บ อันนี้หมดยัง อ้วน
งอกเขาเรียกว่างอกแบบนี้แหละ
นานๆจะได้กินทีไก่